ตรีผลาเป็นพิกัดยาสมุนไพรหรือว่าตัวยาสมุนไพรประจำฤดูร้อนนะคะ ตำราแพทย์แผนไทยบอกไว้ทุกฤดูเลยค่ะว่าในฤดูไหนควรกินพิกัดยาหรือว่ากลุ่มยาสมุนไพรอะไรนะคะ แล้วก็กลุ่มยาสมุนไพรพวกนี้ค่ะ บุคคลทั่วไปสามารถไปทำกินเองได้เลยปลอดภัย และบอกด้วยนะคะว่าในช่วงอากาศแบบไหนฤดูไหน ควรกินพืชผักผลไม้รสอะไรเพื่อ บำรุงธาตุทั้งสี่หรือว่าปรับธาตุทั้งสี่ในร่างกายของเราเนี่ยค่ะให้สมดุลจะได้ไม่เจ็บป่วยบ่อย ให้เราเนี่ยค่ะมีร่างกายอยู่ร่วมกับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ ตามถิ่นที่อยู่อาศัยของเราเองได้อย่างปกติมากที่สุดค่ะ คนที่มีเลือดลมดี อวัยวะสามอย่างดีก็คือ ตับไตปอดดี คนพวกนี้จะมีสุขภาพแข็งแรง สามารถปรับตัวให้เข้ากับฤดูกาลต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างสบายมาก ถึงแม้อุณหภูมิจะแตกต่างกันมากในแต่ละวัน หรือว่าในแต่ละฤดูเนี่ยค่ะ คนพวกนี้เขาจะไม่ค่อยเจ็บป่วย หรือถ้าเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยน้อยมาก หรือมีอาการเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ